สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผมผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องทางรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์อยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้ครับเรามีสินค้ามานำเสนอครับเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับผม ดี ซี หกสิบ นะครับผมจะมี ดี ซี หกสิบ แบบรองกระสอบอยู่สองคันนะครับผมวันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับผม ตัวนี้ครับผมเป็น คูโบต้ารถเกี่ยวข้าว ดี ซี หกสิบ เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ก็รถสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับผมสภาพเดิมๆเลยนะครับผมแท็กดีทั้งทั้งสองคันนะครับแท็กดีเลยครับผม ก็ ช่วงล่างก็ยังไม่ผุนะครับผมตัวนี้ ช่วงล่างยังไม่ผุนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับผมเช็คระบบฟืนไฟให้นะครับผมตัวนี้นะครับเราขายตามสภาพนะครับผมเราขายตามสภาพเราไม่ได้บิวสีบิว บิวสีเก็บสีรอบคันนะครับเพราะว่าเนื่องจากรถคันนี้สองคันนี้ก็สภาพดีนะครับผม ครับเริ่มจากคันนี้ครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ดี ซี หกสิบ นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นปากเลดนะครับผมปากเลดปากคอเลดนะครับผมนิ้วสปริงนะครับผม ก็สภาพปากก็ยังไม่บุบไม่เบี้ยวนะครับผมยังไม่งอ คอยังไม่แตกนะครับผมตัวนี้คอยังไม่แตก ครับช่วงล่างสีเดิมนะครับผมตัวนี้สีเดิมสีเดิมเลยครับ ช่วงล่างสวยครับผม อุปกรณ์ส่วนควบนะครับผมตัวนี้ก็ครบหมดนะครับผม จะเป็นฝาตู้ฝาข้างนะฝาท้ายนะครับผม สวยครับผมตัวนี้ นะครับราคาเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราแจ้งราคาอีกทีนึงเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันก่อนครับผม พาเดินดูรอบคันก่อน ครับตัวนี้เครื่องแห้งครับเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับผมสองคันเลยนะครับผมทั้งสองคันเลย อ่าท่อสกรูหนึ่งสกรูสองสกรูตั้งนอนดีหมดนะครับตัวนี้ครับดีหมดเลยไม่มีปะไม่มีดามนะครับผม ถังอุ้มสวยครับผม ถังถังแบบรองกระสอบนะครับผม ต่อมาครับคันนี้ก็จะเป็น ดี ซี หกสิบ นะครับ ดี ซี หกสิบ แบบรองกระสอบเหมือนกันครับ ปากคอดีครับไม่หักไม่ดำนะครับคอไม่แตกนะครับผมตัวนี้ช่วงล่างสวยนะครับผมตัวนี้น่าจะช่วงล่างสวยกว่าคันคันแรกนะครับผม ช่วงล่างปากไม่มีปะไม่มีดามนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าปากคอเดิมนะครับผมปากคอเดิมนะครับปากยังไม่เคยปูเลดเป็นนิ้วสปริงนะครับผมนิ้วสปริงเครื่องยนต์สี่สูบเครื่องไดเรกนะครับผมเทอร์โบเหมือนกันครับผมเครื่องสี่สูบไดเรกเทอร์โบเหมือนกันนะครับ ดี ซี หกสิบ กระสอบตัวนี้จะเป็นเอกสารซื้อขายรับรองให้นะครับผมเอกสารซื้อขายทางร้านรับรองให้นะครับผม เครื่องเกียร์พร้อมใช้งานเอาไปก็ลงเกี่ยวได้เลยครับอ่าเราจัดโปรโมชั่นครับสองคันนี้เราขายคันละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราขายคันละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครเร็วก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมมาเลือกก่อนได้เลยครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับตัวนี้สตาร์ทติดง่ายทั้งสองคันเกียร์ไม่หอนนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมทดสอบระบบไฮดรอลิกดูครับ เอาเลย เครื่องเกียร์ดีครับผม ระบบปากดีทั้งสองคันนะครับผมตัวนี้ ระบบไฮดรอลิกดีเลยครับผม ราคาคันละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกนะครับผมไม่เกินสองร้อยกิโลแรกนะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็จะมีค่าจัดส่งนะครับไม่เกินสองร้อยกิโลแรกสองร้อยกิโลแรกลงมานะครับผม เราจะส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกลงมา เครื่องเกียร์ดีทุกตัวครับ เดินนิ่มครับ เดินนิ่มเลย ตัวนี้ก็สวยครับ เครื่องเกียร์นิ่มทุกคันครับผม เครื่องเกียร์ดีเลย ปั่นด้วย ระบบตู้นวดนิ่มทุกตัวนะครับผมตัวนี้ อ่าวันนี้เราก็มีแพ็คคู่มาครับ เรามาแพ็คคู่เลยราคาเบาๆคันละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเราขายตามสภาพนะครับผม คันละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะส่งฟรีไม่เกินสองร้อยกิโลแรกนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีค่าจัดส่งนะครับผม ก็จะมีค่าจัดส่ง ครับ รถพร้อมใช้งานทุกคันครับผม อ่ารถพร้อมใช้งานทุกคันเลย ดี ซี หกสิบ นะครับผมแบบรองกระสอบนะครับ ระบบเลี้ยวระบบสวิงจุดต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม อ่าคันนี้ก็สภาพดี ระบบเลี้ยวนิ่ม ระบบเลี้ยวนิ่มเลยนะครับผม เครื่องเกียร์พร้อมใช้งานเลยครับผม รถพร้อมใช้งานทั้งสองคันนะครับผมตัวนี้ รถพร้อมใช้งานทั้งสองคันวันนี้เราก็มารีวิวให้ดูกันสดๆเลยครับ เรามารีวิวให้ดูกันสดๆนะครับมาดูกันทั้งสองคันเลย เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูอีกรอบครับ ครับอ่าตัวนี้หลังจากทดสอบระบบนะผมเครื่องเกียร์ดีทั้งสองคันนะครับผมราคาเบาๆเลยครับผมจัดโปรโมชั่นไปครับใกล้ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่หารถไว้เกี่ยวข้าวนะครับผมใช้ไว้เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะครับผมราคาคันละ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดส่งฟรีไม่เกินสองร้อยกิโลแรกนะครับถ้าเกินจากนั้นก็จะมีค่าจัดส่งนะครับผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็เราคิดแค่ค่าน้ำมันค่าจัดส่งไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้เราก็ได้มา รีวิวสินค้าครับผมเป็นรถเกี่ยวข้าว ดี ซี หกสิบนะครับผมทั้งสองคันนะครับผมราคาเดียวกันครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราขายตามสภาพนะครับผมเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบการถ่ายทอดสดนะครับผมสวัสดีครับ